สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปที่
อยู่เนี่ยมอ
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวพูดให้มันหรูๆหน่อย
เขาเรื่อง
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ไปช้อปปิ้งค่ะ
ได้กี่บาทเนี่ยไปช้อปปิ้งอ่ะ
ไม่รู้ได้กี่ตัวเหมือนกันเตรียมเงินไปเยอะมากอะ
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวโอเคโอเค ไม่น่ายุ่ง
เหงามากเลยอ่ะ ไม่มีคนคุยด้วย
คุยคนเดียวค่ะ
ก็เลยต้องคุยกับ Socialcam ใช่ไหม
เราเล่นเราเล่นมากับเพื่อน มีเพื่อนแล้วก็แค่นี้มีมากันแค่3 คนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วอีกคนนึงที่แบบพูดมากๆอ่ะวันนี้ไม่มา
ไม่มาค่ะพูดมากแบบอ้วนอ่ะ
ใครวะใครวะ
แบบ
อะไรวะไม่ใช่อะไรวะ
เจ็บจัง เฮ้ยจะกินทุเรียนมาจากไหนอ่ะ
ไม่
เฮ้ยจำเสร็จแล้วเหรอพี่ก๊อฟ
อ๋อกินน้ำมัน
นี่ก็กำลังจะไป นี่อ่ะอ้วนหันมาแล้ว
แก๊ส
ยังรักเธอโอ้ทางลง
เห็นเขาดกเลยอ่ะ
กินแก๊สใช่ปะ
นะฮะนะ
ได้แล้วล่ะแต่ว่าภาพมันเปิดประตูแล้ว
ถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนไป เธอปวดที่ฉันนั้นพูดใจ
อิจฉารีว่าตีหัวแล้วขอ
แค่ไหน
ขโมยเงินได้ป่าวะ
คนเยอะ
5,000
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ในเป๋าดีไง บ้าเยอะกว่านั้น
ค่ะ